นิกเขาพยายามแกล้งน้องสาวของเขาด้วยการบอกว่าพี่เลี้ยงของเธอเป็นนางเงือก แล้วดูเหมือนว่าน้องก็จะเชื่อด้วยล่ะ ถ้าพวกเราลองยิงปืนฉีดน้ำใส่เธอ เธอต้องแปลงร่างแน่นอน อุ๊ปส์ ดูเหมือนการแกล้งแบบนี้จะเกินไปหน่อยแล้วมั้ง คุณโมนิก้าเธอไปไหนแล้วอะ ที่พื้นมีเกล็ดปลาเต็มเลย อย่างกับมีปลาอยู่ในนี้เลยอะ แล้วในนี้ก็เปียกมากเลยด้วย บางทีนิกอาจจะพูดถูกก็ได้ แล้วเขาก็ไม่หยุดง่ายๆแน่นอน เขาทำสารคดีสุดพิเศษให้น้องสาวของเขาดูด้วยนะ เขาน่าจะได้รางวัลออสการ์เหมือนกันนะเนี่ย แคโรไลน์เชื่อนิกไปเต็มๆ พี่ชายของเธอจะโกหกเธอไปทำไมเลยเนาะ เขาเป็นพิธีกรที่ดูดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขารู้เรื่องนางเงือกดีมากเลยล่ะ ตอนนี้พี่น้องคู่นี้ก็พร้อมจะไปจับคุณพี่เลี้ยงให้ได้คาหนังคาเขาแล้ว แคโรไลน์เชื่อทุกอย่างที่นิกพูดเลย นี่คือ checklist สำหรับการตามจับนางเงือก ตอนนี้แคโรไลน์พร้อมแล้วล่ะ เหล่านักสืบเขาพร้อมทำคดีกันมากเลยนะเนี่ย ดูเหมือนพวกเขาจะเจอหลักฐานกันแล้ว นี่มันรูปของคุณพี่เลี้ยงกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ นี่เธอมีเวลาไปเดทด้วยเหรอเนี่ย แล้วแฟนของเธอรู้หรือเปล่านะว่าเธอเป็นนางเงือกอะ หรือว่าเขาจะเป็นชาวประมงที่ถูกเธอสะกดจิตไว้ พวกเราทุกคนต่างรู้กันอยู่แล้วแหละว่าเสียงเพลงของนางเงือกเนี่ยทำให้ชาวประมงต้องมน แคโรไลน์คิดว่าบางทีคุณชาวประมงอาจจะตกหลุมรักพี่เลี้ยงของเธอจริงๆก็ได้ เธอร้องเพลงเก่งมาก แล้วเธอก็สวยมากเลยด้วย นี่อาจจะเป็นรักแท้ก็ได้ แบบโรมิโอกับจูเลียตไง แคโรไลน์ติดนิยายมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ พวกเราต้องตามสืบเรื่องคุณพี่เลี้ยงกันต่อแล้วล่ะ
No, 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 no.
นิกเขาไม่เลิกแกล้งใครง่ายๆหรอกนะ เขาโยนตุ้มหูของคุณพี่เลี้ยงลงไปในตู้ปลา แต่เธอจะลงไปอยู่ในนี้ได้จริงๆหรอ ครั้งนี้แคโรไลน์ไม่เชื่อเขาหรอกนะ เพราะว่านี่มันเป็นตุ้มหูของแคโรไลน์ไงล่ะ คราวหลังนายก็น่าจะวางแผนให้ดีๆหน่อยนะนิก เขาไม่เคยรู้เลยหรือว่าแคโรไลน์เป็นคนที่อัจฉริยะและร้ายกาจกว่าเขาเยอะเลยอะ นิกเขาพร้อมจะทำให้น้องสาวกลัวอีกแล้วล่ะ ด้วยการเอาสาหร่ายไปติดไว้ที่แว่นตาคุณพี่เลี้ยงไง แต่แคโรไลน์ไม่เชื่อหรอก แซนด์วิชแบบนี้มาดูน่ากินกว่าเยอะเลย แถมผักกาดแก้วก็อร่อยกว่าสาหร่ายเยอะเลยล่ะ แต่นี่มันก็ดูเหมือนมือของนางเงือกอยู่นะ คุณคิดว่าไงหรอ แคโรไลน์เธอกำลังดู checklist ที่นิกให้ไว้อยู่ และนิกก็พร้อมจะสร้างหลักฐานใหม่ๆเสมอ ดูนี่สิแคโรไลน์นี่มันตรีศูนย์นี่นา โอ้เธอเชื่อด้วยอะ ตอนนี้เธอกลัวมากเลย แต่ดูเหมือนว่านิกคงจะต้องกินพาสต้าด้วยมือแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าคราวนี้กรรมจะตามสนองนิกเร็วมาก แคโรไลน์กำลังส่งข้อความหาเพื่อนอยู่ จากนั้นพี่ของเธอก็ออกมาจากไหนก็ไม่รู้ มันมีเสียงแปลกๆออกมาจากห้องน้ำด้วย นี่มันน่าขนลุกมากเลย เราไปดูกันหน่อยดีกว่า นี่มันจะเป็นอะไรกันนะ นางเงือกกำลังร้องเพลงอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่ต้องเป็นคุณพี่เลี้ยงแน่เลย แต่พวกเราจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้หรอกนะ แหม ดูเหมือนว่าแคโรไลน์จะไม่ค่อยสนใจเรื่องความเป็นส่วนตัวสักเท่าไหร่ นางเงือกตัวน้อยตัวนี้เหมือนกับโทรศัพท์ของนิกเลย มันเข้ามาอยู่ในนี้ได้ไงกันนะ นิกเขาน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ แผนต่อไปของนิกก็คือเครื่องสแกนนางเงือกนี่แหละ แคโรไลน์เธอเชื่อสุดๆ ตอนนี้พวกเขาก็พร้อมจะไปสแกนบ้านของพวกเขาเพื่อตามหานางเงือกแล้ว ตอนนี้นิกก็เริ่มที่จะเชื่อเรื่องที่ตัวเองแต่งขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ทำไมพวกเราไม่ลองไปสแกนในตู้เย็นหน่อยล่ะ พวกเขาเจออะไรบางอย่างแล้วล่ะ แคโรไลน์ตื่นเต้นมาก แต่นี่มันแค่ปลาธรรมดา ไม่ใช่นางเงือกสักหน่อย อย่างน้อยเครื่องสแกนของนิกก็ทำงานได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวแคโรไลน์จะช่วยจัดการเอง นิกก็สมควรโดนแล้วล่ะ พวกเรามาเริ่มสืบกันต่อเลยดีกว่า นางเงือกมีพลังในการสะกดจิตด้วยนะ แคโรไลน์คิดว่าจะต้องมีอะไรอยู่ในห้องครัวแน่เลย ว้าว มีจานที่ยังไม่ได้ล้างเต็มเลยอะ แคโรไลน์เธอหยุดล้างพวกมันไม่ได้เลย มันเหมือนกับเธอไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้เลยล่ะ เธอก็เลยล้างจานพวกนี้หมดเลย นี่มันเป็นไปได้ไงกันนะ นี่นี่แหละความลับของเรา แคโรไลน์กำลังลองใช้เครื่องสำอางของคุณพี่เลี้ยงอยู่ พวกนางเงือกเขาเป่าหางของพวกเขาด้วยไดร์เป่าผมแบบนี้แหละ งั้นพวกเราก็น่าจะใช้ไดร์เป่าผมแบบนี้ตามหาคุณพี่เลี้ยงได้นะ แต่ฉันว่าพวกเขาคงไม่ใช้มันหรอก อะไรมันจะไปทำให้เกล็ดปลาแห้งได้แล้ว นี่แคโรไลน์เธอไม่รู้เลยหรือไงเนี่ย ว่าปุ่มพวกนี้เป็นแค่สติกเกอร์น่ะ นี่เขาแกล้งเธออีกแล้ว แล้วแบบนี้แคโรไลน์จะไปเชื่อเขาได้ไงกันเนี่ย นี่ไงล่ะ นายจะต้องทำให้เธอเชื่อให้ได้นะนิก แคโรไลน์เธอยังคงตามหาคุณพี่เลี้ยงของเธออยู่ และนิกก็มีแผนใหม่มาแกล้งเธออีกแล้ว เปลือกหอยไง แคโรไลน์เธอช็อกไปเลยอะ มันเหมือนใน checklist เลย แต่เธอไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลยอะ บางทีสัญญาณใต้ทะเลอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้มั้ง ตอนนี้เธอได้ยินแล้ว นี่มันเจ๋งมาก เธออยากให้นิกลองฟังเหมือนกัน เขาเป็นคนจัดการเรื่องนี้เองแหละ แค่หูฟังธรรมดาธรรมดาก็ทำให้แคโรไลน์เธอเชื่อในเวทมนต์ของนางเงือกแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะมีคนโทรเข้ามาในโทรศัพท์เปลือกหอยด้วยนะ แปลกมากเลย แคโรไลน์มีแผนดีๆแล้ว ถ้าพี่เลี้ยงของพวกเราเป็นนางเงือก งั้นเราก็คงมาตามหาผิดที่แล้วล่ะ พวกเขาปริ้นรูปของคุณพี่เลี้ยงออกมา บางทีเหล่าสัตว์ทะเลอาจจะช่วยตามหาคุณโมนิก้าได้นะ แล้วดูเหมือนว่าแผนนี้จะ work ด้วยแหละ พวกเขาจับนักดำน้ำได้ด้วย แต่สงสัยเขาจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ พวกเขาทำให้ปลาแถวนี้กลัวกันหมดเลย นิกพร้อมจะแกล้งน้องสาวของตัวเองอีกครั้งแล้ว คราวนี้เขากะว่าจะแกล้งทำตัวเป็นนายเงือกสักหน่อย แต่เธอไม่ใช่คนที่หลอกง่ายๆหรอกนะ เธอรู้ดีว่านางเงือกตัวจริงเป็นยังไง แผนของนิกก็เลยเจอปัญหาเข้าเต็มๆ พวกนางเงือกเขาชอบสมบัติทองคำมากเลย แคโรไลน์กะว่าจะวางกับดักจับคุณพี่เลี้ยงของเธอสักหน่อย นิกกำลังกินข้าวเช้าอยู่นะ แต่แล้วเขาก็เข้าไปอยู่ในกับดักของแคโรไลน์ ตอนนี้แคโรไลน์ก็ได้เอาคืนกับการแกล้งของนิกแล้ว มาดูกันหน่อยสิว่านายจะออกมาได้ไหม ดูเหมือนแคโรไลน์จะเจออะไรบางอย่างแล้วล่ะ เธอต้องพบความจริงแล้วแน่เลย ดูสิ นี่มันคุณโมนิก้านี่นา คุณโมนิก้าเธอดูวิดีโอของช่อง Troom Troom Trick จนเผลอหลับไปเลยล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันตอนต้นเรื่องเลยดีกว่า เรื่องนี้มันก็ออกจะซับซ้อนสักหน่อย แคโรไลน์บอกทุกคนว่าอาจารย์ใหญ่ขอรับเธอไปเลี้ยง เธอก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยล่ะ เพราะว่ามันมีข่าวลือมาว่า คุณโมนิก้าเธอเป็นนางเงือก ตั้งแต่ที่ฉันได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนทรุมทรุมไฮนี้ ฉันก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์กับอะไรอีกเลยล่ะ นางเงือกต้องอยู่แถวนี้แน่เลย แล้วเด็กทุกคนก็กำลังสืบหากันอยู่ด้วย พวกเขาคงยากที่จะเห็นหางของเธอน่ะ หลักฐานมันนำพวกเขามาสู่ห้องของอาจารย์ใหญ่ ที่นี่มันก็กลิ่นเหมือนปลาเหมือนกันนะเนี่ย แต่นั่นไม่ได้เป็นหลักฐานที่จะบอกได้ว่าอาจารย์ใหญ่เขาเป็นนางเงือกหรอกนะ พวกเราต้องการหลักฐานที่มากกว่านี้ แคโรไลน์ มีอา และแจ็คสันตัดสินใจจะเข้าไปในออฟฟิศของเธอ แต่ประตูเปิดไม่ออกอ่ะ บางทีคุณโมนิก้าอาจจะไม่อยากให้ใครเข้าไปนะ เพราะว่าเธออยากให้คุณกดไลค์ กด subscribe กันก่อนไง ไม่จริงอ่ะ ไม่มีใครเขาล็อกประตูอะไรทั้งนั้นแหละ มันแค่ต้องดึงแบบนี้ต่างหาก แจ็คสันเขาจะเสียเวลาไปทำไมกันเนี่ย แล้วตอนที่พวกเขาได้เข้ามาในออฟฟิศของเธอ พวกเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรแปลกๆข้างในนี้หรอกนะ คุณโมนิก้ากำลังทำงานอย่างหนักอยู่นะ แต่ที่นี่ก็ยังมีอะไรแปลกๆเหมือนกัน ในห้องมีรูปของนางเงือกเต็มไปหมดเลย บางทีคุณโมนิก้าเธออาจจะชอบเรื่องราวแห่งท้องทะเลแบบนี้ก็ได้นะ งั้นเด็กๆก็เลยต้องออกจากห้องของเธอไปโดยที่ยังไม่ได้คำตอบอะไรทั้งนั้นแหละ แต่พวกเขายอมแพ้กันเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย บางทีนี่อาจจะเป็นแค่แผนตบตาก็ได้นะ พวกเขายังแน่ใจอะไรไม่ได้หรอก แต่หลังจากที่พวกเขาไม่ได้คำตอบอะไร ทีมนักสืบจอมป่วนของพวกเรา พวกเขาก็ยังอยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับนางเงือกเพิ่มสักหน่อย พวกเขาจริงจังกันมากเลย เพราะว่าพวกเขาเห็นนางเงือกตลอดเวลาเลยอะ ตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนนางเงือกไปหมด แล้วพอพวกเขาตั้งใจจะค้นหาความจริงกันมากขึ้น ทุกอย่างมันก็ดูแปลกขึ้นกว่าเดิมอีก ตอนที่แคโรไลน์เธอกลับมาถึงบ้านเธอก็ตั้งใจที่จะจับนางเงือกให้ได้คาหนังคาเขาดูเหมือนว่าตอนนี้คุณโมนิก้าเธอจะกำลังอาบน้ำอยู่เลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าแคโรไลน์เธอจะจำเรื่องในคืนนั้นไม่ค่อยได้หรอกนะเธอจำได้แค่ว่าเธอเข้าไปในห้องน้ำแล้วได้ยินโมนิก้ากำลังร้องเพลง แล้วเพลงนั้นมันก็เพราะมาก เหมือนกับสะกดจิตเธอไปเลย แล้วจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงปิดประตู แคโรไลน์เธอก็เลยไม่ได้เห็นว่าคุณแม่ของเธอนั้นเป็นนางเงือกหรือเปล่าแต่มันก็น่าสงสัยอยู่ดีแหละ ในวันต่อมาแคโรไลน์ก็มีแผนใหม่ในการจับนางเงือกแล้วล่ะเธอได้แรงบันดาลใจมาจากความฝันของเธอเธอก็เลยไปบอกให้แจ็คสันแกล้งปลอมตัวเป็นนายเงือกเขาก็ไม่อยากทำหรอกนะแต่เขาก็คงจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะสาวๆบังคับให้เขาทำอ่ะ แต่ผลลัพธ์มันก็ดูแปลกๆสักหน่อย นี่ไงล่ะแจ็คสันนายเงือกผู้กำลังโหยหาความรักกำลังรอสาวสวยจากท้องทะเลมาพบเขามันก็ดูราบรื่นดีนะจากนั้นคุณภารโรงก็โวยวายใหญ่เลยเขาโกรธมากเลยล่ะแทนที่จะได้เดทกับนางเงือกแจ็คสันเลยได้มาเดทกับไม้ถูพื้นและไม้กวาดแบบนี้แทน มีอาบอกว่าพวกเขาคิดมากกันเกินไปเธอบอกว่าการจับนางเงือกนี้มันง่ายมากเลยเธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะช่วยจับโมนิก้าให้เองแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่มีอาเธอใช้โอกาสแรกโดยการเทน้ำใส่คุณโมนิก้าไปเต็มๆเลย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นนางเงือกหรอกนะมันกลับทำให้เธอโกรธมากๆตอนนี้มีอามีปัญหาแล้วตอนแรกเธอก็ไม่ได้รู้เลยละว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่สงสัยเธอจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้วล่ะ ทำไมคุณโมนิก้าเธอไม่กลายร่างนะเธอใช้เครื่องสำอางกันน้ำเหรอเนี่ยหรือว่าเธออาจจะไม่ได้เป็นนางเงือกจริงๆก็ได้นะ เรื่องนี้มันงงมากเลยล่ะ แต่จริงๆแล้วคุณโมนิก้าเธอมีเคล็ดลับนิดหน่อยนะ สิ่งที่แปลกที่สุดที่มีอาและแคโรไลน์ทำนั้นคือการตั้งใจที่จะไปตกปลาแต่พวกเธอปีนเข้ามาในช่องระบายอากาศพร้อมกับเบ็ดตกปลาเนี่ยนะพวกเธอกำลังคิดอะไรกันอยู่เนี่ยคุณโมนิก้าเธอจะกินเบ็ดตกปลาเข้าไปจริงๆหรอมันง่ายเกินไปหรือเปล่า ใช่แล้วล่ะแต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างติดเบ็ดตกปลาขึ้นมาด้วยแต่ไม่ใช่ปลาอย่างที่พวกเธอคิดหรอกมันไม่ใช่ปลาเลยด้วยซ้ำแต่ดูเหมือนมันก็คล้ายๆฉลามอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเขางงมากเลยล่ะว่าทำไมเขาเข้ามาอยู่ในช่องระบายอากาศนี้ได้นะแหมดูเหมือนว่าที่นี่ก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกันนะเนี่ยสงสัยว่าแผนการสืบสวนเรื่องนางเงือกจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของโมนิก้าและแคโรไลน์อยู่นะแคโรไลน์เธอไม่เชื่อใจแม่ของเธอเลยล่ะนั่นมันทำให้หัวใจของคุณโมนิก้าสลายไปเลยเธออยากมีลูกสาวมาตั้งนานแล้วแล้วเธอก็รักลูกสาวมากเลยแต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่คาดหวังไว้แต่ไม่ว่าจะยังไงเหรียญมันก็มีสองด้านเสมอเลยเนาะสักวันหนึ่งคุณโมนิก้าก็คงจะคุ้นเคยไปเองแหละ แจ็คสันเขาอ่านหนังสือทุกเรื่องเกี่ยวกับนางเงือกในห้องสมุดหมดแล้วล่ะ แล้วเขาก็มีไอเดีย เดี๋ยวเขาจะเอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปในเปลือกหอย แล้วดูว่าคุณโมนิก้าเธอจะรับโทรศัพท์ไหม เขาเพิ่งได้เรียนรู้มาว่านางเงือกเนี่ยจะใช้เปลือกหอยแทนโทรศัพท์กันน่ะ ถ้าคุณโมนิก้าหยิบเปลือกหอยขึ้นมา เธอต้องเป็นนางเงือกแน่ๆ แจ็คสันชอบแผนของเขามากเลย เขารอที่จะเอาชนะมีอาและแคโรไลน์ไม่ไหวแล้วล่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะไม่ค่อย work นะ มีคนอื่นมารับโทรศัพท์แทน เขาไม่ใช่อาจารย์ใหญ่หรอก แล้วก็ไม่ใช่นางเงือกด้วย แต่ยังไงพวกมันก็ยังมีหางอยู่ดีนะ สงสัยแจ็คสันจะได้คุยกับน้องปลาตัวน้อยแล้วล่ะ แต่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาของพวกมันสักเท่าไหร่หรอก จากนั้นเธอก็วางสายไปเลย นี่คุณภารโรง เขาช่วยเก็บความลับของคุณโมนิก้าหรือเปล่าเนี่ย เขาชอบมาอยู่แถวนี้เสมอเลยอะ แจ็คสันเขาก็เลยต้องซ่อนแผนที่ล้มเหลวของเขาจากพวกเธอซะก่อน จากนั้นแจ็คสันและมีอา ก็เริ่มสงสัยว่าคุณโมนิก้าอาจจะไม่ใช่นางเงือกแค่คนเดียวในโรงเรียนนี้ แล้วถ้าแคโรไลน์เธอเป็นนางเงือกด้วยล่ะ นางเงือกจะรับเด็กธรรมดาธรรมดาไปเลี้ยงทำไมเล่า บางทีแคโรไลน์อาจจะไม่รู้ว่าเธอเป็นนางเงือกก็ได้นะ พวกเราต้องมาเช็คกันหน่อยแล้วล่ะ แจ็คสันและมีอาก็เลยทำกับดักขึ้นมาหน่อย พวกเขาเทน้ำลงไปบนเก้าอี้แล้วก็รอ จากนั้นเธอก็มาแล้ว แคโรไลน์โดนกับดักเข้าไปเต็มๆ แล้วเธอก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดผู้เกรี้ยวกราด เธอตะโกนใส่นิกใหญ่เลย น่าสงสารจังเลย เขานี่โชคร้ายจัง ไม่ได้เหมือนกับมีอาและแจ็คสันหรอกนะ พวกเขามีไอเดียใหม่ๆกันอีกแล้ว พวกเราลองมาจัดการคุณโมนิก้าด้วยอาหารปลาแบบนี้กันหน่อยไหม มีอาบอกว่านางเงือกเธอคงจะไม่ปฏิเสธอาหารปลาแบบนี้แน่นอน สำหรับมนุษย์แล้วมันเหม็นมากเลยล่ะ แต่มันคงจะหอมมากเลยสำหรับคุณนางเงือก มีอาเธอจัดการแผนอาหารปลาของเธอเรียบร้อย จากนั้นเธอก็แค่ต้องรอให้คุณนางเงือกปรากฏตัวขึ้นมา แต่ว่าอาจารย์ใหญ่ก็ไม่ปรากฏตัวมาสักทีอะงั้นไหนไปดูเหยื่อของพวกเราหน่อยดีกว่า โอ้โอ คุณภารโรงทำความสะอาดไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าแผนของพวกเขาจะล้มเหลวกันอีกแล้วล่ะ คุณภารโรงคนนี้อีกแล้วเหรอ สายสืบของพวกเรา พวกเขาก็เลยพลาดโอกาสของพวกเขาไปเลย แต่จริงๆแล้วนี่มันคุณโมนิก้าแต่งตัวเป็นคุณภารโรงต่างหากเล่า โอ้ คุณโมนิก้าเธอนี่ลึกลับจริงๆเลยนะเนี่ย เธอไม่อยากให้ใครรู้ความลับของเธออะ แต่ทุกคนก็สงสัยกันสุดๆ แล้วก็อยากจะรู้ความจริงกันมากๆ แคโรไลน์เธอใกล้จะได้รู้ความจริงแล้ว แต่เธอก็ใกล้ที่จะพลาดอีกแล้วเหมือนกัน เธอเพิ่งเจอเข้ากับกล่องปริศนา ที่มีกล่องปริศนาอีกอันซ่อนอยู่ข้างใน หรือว่านี่มันจะเป็นความลับเรื่องนางเงือกของคุณโมนิก้านะ หรือว่าจะไม่มีอะไรเลยอะแคโรไลน์เธอตื่นเต้นและอยากรู้มากเลยล่ะ แต่เธอก็ต้องผิดหวังมากเลย ตอนที่เธอได้พบกับวิดีโอแปลกๆของคุณแม่ของเธอที่กำลังหาน้ำกินอยู่น่ะ แคโรไลน์เธอก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าเธอกำลังดูอะไรอยู่ บางทีคุณโมนิก้าอาจจะเป็นดาราก็ได้นะ แคโรไลน์ผิดหวังสุดๆเลย แต่เธอน่าจะดูวิดีโอนี้ให้จบก่อนนะ เด็กๆนี่โชคร้ายจัง พวกเขายังไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะบอกว่าอาจารย์ใหญ่เป็นนางเงือกน่ะ งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้แผนเด็ดกันแล้วล่ะ สัญญาณไฟไหม้ไง แบบนี้ต้องจับเธอได้คาหนังคาเขาแน่ ไม่มีใครรอดพ้นจากน้ำที่โปรยปลายมาเป็นสายฝนแบบนี้ได้หรอก หลังจากที่ดึงสัญญาณไฟไหม้แล้ว พวกเขาทั้งสามคนก็ไปที่ห้องอาจารย์ใหญ่กัน ตอนนี้เธอต้องว่ายไปมาบนพื้นแน่เลย แต่พวกเขาก็ได้เจอกับกระดาษโน้ตที่บอกว่าเธอกำลังไปกินมื้อเที่ยง โอ้ไม่นะ แผนล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ย ทุกอย่างพังทลายไปหมดเลย ถ้าพวกเขาได้เกรดจากเรื่องนี้ แคโรไลน์ต้องได้ เอฟ แน่นอน คุณโมนิก้าต้องทรมานเธอแน่เลยอะ บางทีเรื่องอาจารย์ใหญ่นางเงือกก็ฟังดูตลกเหมือนกันนะเนี่ย แต่แคโรไลน์เธออินสุดๆเลยล่ะ จนเธอลืมเรื่องการเรียนของเธอไปเลย มันก็เลยทำให้เกรดของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณคิดว่านางเงือกมีจริงไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick